เฮ้ยไอ้เป็นไงบ้างวะสบายดีเปล่า
เออ เออไม่เจอนานสบายดีมึงอ่ะ
เออสบายดีแต่ว่ากูจะยืมตังค์มึงหน่อยสักสองพันอะต้องไปจ่ายงวดรถไงแต่ที่ตัวกูมีอยู่หนึ่งพันหนึ่งพันสุดท้ายแล้วหมดตัวแล้วเนี่ย
อืมไม่ใช่ปัญหากูให้มึงได้อยู่แล้วโหเพื่อนกันสองพันใช่ป่ะเดี๋ยวกูเอาให้โทรศัพท์กูอยู่ในรถไงกูต้องโอนไงเงินสดกูก็ไม่มีติดตัวไงเออมึงก็ทิ้งเลขบัญชีมากันกูเข้ารถเดี๋ยวกูก็โอนให้เลย
เออ อ้าวเหรอ อ่าก็ได้เดี๋ยวกูทิ้งเลขบัญชีไปให้ก็ได้เอองั้นเดี๋ยวกูไปละ
เออ เออเอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
มีพันหนึ่งใช่ป่ะ
เออใช่กูมีอยู่พันหนึ่งติดตัว
เออเอาเอามาให้กูยืมก่อนมากูหิวน้ำเดี๋ยวกูจะไปซื้อน้ำกูไม่มีเงินสดไงเงินกูอยู่ในบัญชี
เอาเหรอ
เออก็เดี๋ยวกูโอนให้ทีเดียวเลยเป็นสามพัน
อ่าอ่าอ่าก็ได้ อ่ะ
เออยืมก่อนยืมก่อนเดี๋ยวมึงกลับไปเลยแล้วเดี๋ยวมึงก็ส่งเลขบัญชีมากูก็โอนให้
อ่าอ่าโอเค
เออไม่มีปัญหาสามพัน
โอเคโอเคขอบคุณมาก